ก็สวัสดีคุณดูนะหลังจากที่ผมได้ทำการเปิดป่าหมอกพิษเมืองไคฟงไปผมก็จะทำการมาล่าบอสนะซึ่ง ตอนนี้ผมก็เหลือบอสตัวนี้นะตัวสุดท้ายของตรงนี้แล้วซึ่งผมจะไปล่ามันเลยนะเพราะว่า ผมไม่ติดพิษแล้วนั่นเองนะก็สามารถเล่นกับมันได้แบบไม่ต้อง พะวงว่าจะติดพิษติดอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวว่าเราไปล่ามันเลยแล้วกันนะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปล่าโดยเฉพาะเลยนะมันก็เลยไม่ยาว <coughs> อาจจะใช้เวลาการเดินนิดหน่อยนะ <coughs> เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงมัน ใช้เวลา เฮียโอ้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันตามเรามาไม่ได้มันเฝ้าแค่หอคอยนะ ซึ่งนั่นแหละตรงที่เราจะไปตีนะเป็นบอส เราก็จะทำการวิ่ง <coughs> เข้าไปแบบกล้าหาญชาญชัยเลย ก็จะตัดมาถึง cutscene ที่น่าขนลุกจริงๆอ่ะไอ้ตรงป่าหมอกพิษอ่ะตรงที่น่ากลัวของมันไม่ใช่บอสเว้ย มันเป็นในถ้ำเว้ยเพราะในถ้ำมันจะมีฉากที่ ทำให้ผมตกใจนะ แบบอยู่ๆแบบมันก็โผล่มาไงผมสะดุ้งอ่ะ เกือบร้อง และนี่ก็คือบอสตัวที่เราจะมาตีมันนะซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น ผีดิบ ต้องเรียกว่าผีดิบ ซึ่งเอาแหละ มันดู cutscene อะไรให้มันมากมายหรอกนะ ผีดิบเลยหนุ่มจัดไปให้เสีย เอาละผมขออนุญาตทำการเปิดเลยนะ <coughs> มันก็จะปล่อยล่มมาตามเรานะซึ่ง ไม่โดน ทำการตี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 เดโซ่ตีเดโซ่ตีเดโซ่ โอ้เกี่ยวไม่ทันเพราะออกมาก่อนนะโอ้โดนโดนอ๋อมืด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 โอ้โดนอ้าวเรียบร้อย โดนดูดเลือดไปหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นะ ก็เป็นว่าเราไหวกับมันอยู่นะครับนะ โอ้ไม่ติดกด skill ไม่ติด ไม่เฟี้ยวเลยจิ้มทะลวงหลัง ชึบเอาไม่โดน โอ้ย นี่หมัดรัวต่อเข้าให้ เอาแล้วมีเฟส2หรือเปล่า นี่ไงโดนแน่นอนดอกนี้ เบลอ อ๋อเฟส2มีเฟส2มีเฟส2มีแป๊บนึงแป๊บนึงหลบหลีกอู้อะไรอู้ ว้าวว้าวอลังอุ้ยอลังการยังวะ ให้มันเสกอะไรมาได้เลยมันเสกกระดาษเหรอกระดาษผีดิบเหรอ เอ้ยมันอันนี้นี่ว่าไอ้ที่ว่ามันเป็นวิชายันน่ะที่ว่ามันทำกระดาษให้กลายเป็นหุ่นน่ะ นี่ อันนี้คือกูตีหุ่นอยู่อะ แล้วร่างหลักมันอะไรวะ เดี๋ยวตีไปเรื่อยนะเดี๋ยวมันก็อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โดนดูดโอ้เจ็บมาก มาดิโอ้เดี๋ยวกันไว้ก่อนแล้วกันนะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อยนะเพราะหมัดเราค่อนข้างจะรุนแรงนะ หมัดเดียวจุกๆแล้วก็มีคนผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยนะ ใครไม่รู้ ไหวชิวอยู่แล้วตอนนี้ไหวชิวเอ้ยมันอันนี้ตกลงมาด้วยแต่ไม่เป็นไรแล้วเราอยู่บนฟ้านะ นั่นไงผีดิบมันต้องเจอแบบนี้แหละ มันก็ต้องเจอกับพลังของ บุดดา เฮ้ยหลบไม่ได้วะ หลบโดน นี่หลบเดี๋ยวอู้ยมันกลางอาณาเขตอีกแล้วโดนเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเรียบร้อย ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละผมก็มาระบาย กับบอสนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้นะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคนดูนะมัน เป็นการตีบอสแบบเท่ๆเฉยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเร้าใจแน่นอนบอกเลยโคตรนัว ในคลิปนี้เท่านี้แหละนะพอ